โอไมครอนสายพันธุ์ บี เอ สอง มีความอันตรายและรุนแรงพอๆกับสายพันธุ์เดลต้า บทความโดย อาจารย์เดชา นฤนาถ งานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกียวโต คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ในประเทศญี่ปุ่น ที่สวนทางกันโดยสิ้นเชิงกับงานวิจัยของคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ไทย จากนโยบายของรัฐบาลที่เตรียมเปิดประเทศ ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าประเทศไทย จากปัญหาเศรษฐกิจที่ตกต่ำสุดขั้วในตอนนี้ จากคำแถลงการของอธิบดีกรมควบคุมโรคของไทย ที่ชี้ว่าโอไมครอนสายพันธุ์ บี เอ สอง ไม่มีความรุนแรงไปกว่าสายพันธุ์ บี เอ หนึ่ง ซึ่งสวนทางกับงานวิจัยและห้องทดสอบของคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ มหาวิทยาลัยเกียวโต ของประเทศญี่ปุ่น ที่ชี้ผลจากการทดสอบว่าสายพันธุ์โอไมครอน บี เอ สอง ไม่ควรถูกเรียกว่าเป็นสายพันธุ์ย่อยของโอไมครอนได้อีกแล้ว เพราะมันมีความอันตรายพอๆกับสายพันธุ์เดลต้า มันควรถูกตั้งชื่อใหม่ที่เป็นสายพันธุ์หลักที่มีความอันตรายมาก และทำให้น่ากังวลใจที่สุด และจากคำแถลงการณ์ของนายแพทย์ยง พบคนไทยติดเชื้อโอไมครอน สายพันธุ์ บี เอ สอง เพิ่มมากขึ้น นี่คือสิ่งที่น่ากังวลใจเป็นที่สุดสำหรับพวกเรา เมื่อคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ของญี่ปุ่น ออกมายืนยันในสิ่งที่เขาลงมือทดสอบ ความรุนแรงของสายพันธุ์ของเชื้อ บี เอ หนึ่ง และ บี เอ สอง ด้วยตนเอง จากผลแลบทดลองของเขาในขณะที่วิทยาศาสตร์การแพทย์ไทย ใช้การอ่านงานวิจัย และใช้การคาดเดาหรือไม่ เพราะเรายังไม่เห็นมี paper งานทดสอบจากแลบวิจัยสักชิ้นออกมาเลย ได้แต่คาดหวังว่า บี เอ สอง มันจะไม่รุนแรง ตามความคาดเดาเอาของกรมควบคุมโรคในบ้านเรา แต่แน่นอนที่สุดคือความไม่ประมาทและอย่าชะล่าใจว่าตนเองฉีดยาเสริมภูมิ ครบโดสแล้วจะปลอดภัยดีทุกอย่าง เพราะล่าสุดในสัปดาห์นี้มีคนไทยติดเชื้อโอไมครอนและเดลต้า เกือบแตะวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน แม้จะยืนยันว่าส่วนใหญ่จะติดสายพันธุ์โอไมครอน บี เอ หนึ่ง มากที่สุด แต่ก็พบว่ามีจำนวนไม่น้อยที่ติดสายพันธุ์ บี เอ สอง ด้วยเช่นกัน และคาดว่าอีกไม่นานเกิน สี่ สัปดาห์ ดับเบิลยู เอช โอ จะออกมาประกาศว่าโอไมครอนสายพันธุ์ บี เอ สอง เป็นไวรัสที่น่ากลัวที่สุดของมวลมนุษยชาติ และเชื่อว่าสหรัฐอเมริกาและในประเทศยุโรปจะออกมาเปิดเผยความจริงว่าไม่สามารถควบคุมสายพันธุ์นี้ได้อีกต่อไป และตอนนี้พวกมันก็ได้แพร่กระจายลงมาสู่ทวีปเอเชียทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว อีกหนึ่งท่านคือดอกเตอร์อนันต์จงแก้ววัฒนา นักไวรัสวิทยา ไบโอเทค ที่เชื่อว่าโอไมครอนสายพันธุ์ บี เอ สอง มีความอันตรายและรุนแรงพอๆกับสายพันธุ์เดลต้า ตามผลทดสอบของคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ มหาวิทยาลัยเกียวโต ประเทศญี่ปุ่น และผมก็เชื่อเช่นนั้นเหมือนกัน สำคัญที่สุดมีนักวิทยาศาสตร์ จุลชีวะเก่งๆหลายคนในทั่วโลก เริ่มมีแนวความคิดตรงกันว่า วัคซีนทุกยี่ห้อ ไม่สามารถรับมือหนามแหลมโปรตีนที่มีความหลากหลายของสายพันธุ์ บี เอ สอง นี้ได้ แน่นอนว่าความหวังคงไปอยู่ที่การโคลนแอนติบอดีที่ดูจะได้ผลและรับมือกับไวรัสทุกสายพันธุ์ได้ ที่จะถูกนำมาใช้ทดแทนวัคซีนในอนาคต โดยเฉพาะการโคลนแอนติบอดี แปดเจ็ด จี เจ็ด ที่เป็นผลงานของทีมวิจัย นักวิทยาศาสตร์ ประเทศเนเธอร์แลนด์ ที่สามารถยับยั้งเชื้อไวรัสได้เกือบทุกสายพันธุ์ แต่ประเด็นคือ ตอนนี้สายพันธุ์โอไมครอน บี เอ สอง ได้แพร่ระบาดในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ที่เป็นผลพวงมาจากการใช้ชีวิต บนความประมาทจากการประชาสัมพันธ์ แต่เรื่องประสิทธิภาพของวัคซีนที่มีความหวังเดียวที่มีอยู่ และรัฐบาลกำลังจะเตรียมเปิดประเทศรับเชื้อโรคระบาดเข้ามาใหม่อีกครั้ง ที่น่ากังวลที่สุดก็คือการโคลนแอนติบอดีของนักวิจัยเนเธอร์แลนด์ยังอยู่ในชั้นการวิจัยและกำลังทำการทดสอบเท่านั้น และเชื่อว่าการโคลนแอนติบอดีอาจใช้ระยะเวลาถึง สอง ปี เพื่อความมั่นใจว่าจะสามารถรับมือไวรัสกลายพันธุ์ได้ทุกชนิดหรือไม่ หรืออย่างเร็วสุดก็ปีครึ่ง แต่ในช่วงเวลานั้น เชื่อว่าการแพร่เชื้อของโอไมครอนสายพันธุ์ บี เอ สอง ที่มีการแพร่เชื้อได้เร็วกว่าสายพันธุ์ บี เอ หนึ่ง มากถึง หนึ่งจุดหก เท่า และแพร่เชื้อได้เร็วกว่าสายพันธุ์เดลต้าถึง ห้า เท่า ถึงตอนนั้นสายพันธุ์ บี เอ สอง คงจะแพร่กระจาย กลืนกินไปทั้งทั่วโลก ไปพร้อมๆกับที่มนุษย์ไม่มียาหรือวัคซีนป้องกันอะไรได้เลย ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์อนันต์ จงแก้ววัฒนา นักไวรัสวิทยา ผู้อำนวยการกลุ่มวิจัย นวัตกรรมสุขภาพสัตว์ และการจัดการ ศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ ไบโอเทค สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช โพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก อนันต์ จงแก้ววัฒนา ระบุว่า นักวิจัยญี่ปุ่น สรุปว่า บี เอ สอง ดุพอๆกับเดลต้า มาจากผลวิจัยติดไวรัสในหนูที่ไม่เคยได้วัคซีน จะใช้อธิบายกับคนได้หรือไม่ เป็นคำถามสำคัญ ขณะที่อีกโพสต์ของดอกเตอร์อนันต์ ระบุว่า เนื่องจากการกลายพันธุ์บนโปรตีนหนามสไปค์ของไวรัสโอไมครอนทั้ง บี เอ หนึ่ง และ บี เอ สอง แอนติบอดีที่ไปแยกมาจากผู้ป่วยที่ติดไวรัสสายพันธุ์ก่อนหน้านี้มาจะมีแนวโน้มสูงมากที่จะไม่สามารถจับและยับยั้งไวรัสกลุ่มนี้ได้ ล่าสุดมีผลการศึกษาว่า บี เอ สอง จะดื้อกับแอนติบอดีรักษาที่กำลังพัฒนาอยู่แทบทุกตัว สาเหตุคือการกลายพันธุ์ที่กระจัดกระจายบนส่วนโปรตีนหนามที่ยากจะหาแอนติบอดีที่จะหนีส่วนกลายพันธุ์ตรงนั้นเข้าไปจับได้ แต่ร่างกายเราสร้างแอนติบอดีได้หลากหลายมาก และผลการศึกษาจากการติดเชื้อจากธรรมชาติหรือจากการฉีดวัคซีนทำให้เราเชื่อว่ายังต้องมีแอนติบอดีเหล่านั้นที่จับโอไมครอนได้ผสมผสมอยู่ในร่างกายของเรา เพียงแต่ว่าการหาและแยกแอนติบอดีเหล่านั้นออกมาจากพูลที่มีแอนติบอดีอื่นๆอยู่มากมายทำได้ยากมากและต้องอาศัยโชคช่วยจริงๆ ข่าวดีในวันนี้คือความพยายามของนักวิจัยที่แข่งกันหาแอนติบอดีที่สามารถจับและยับยั้งไวรัสโควิดได้ทุกสายพันธุ์เหมือนจะเป็นจริง โดยงานวิจัยล่าสุดของทีมวิจัยจากเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นกลุ่มนักวิจัยด้านไวรัสโคโรนามายาวนานและเข้มแข็งมาก พบว่าแอนติบอดี ที่ทีมวิจัยไปแยกได้มาหนึ่งโคลน ชื่อว่า แปดเจ็ด จี เจ็ด สามารถผ่านด่านหินของโอไมครอนทั้ง บี เอ หนึ่ง และ บี เอ สอง ไปจับโปรตีนหนามสไปค์และยับยั้งการเข้าสู่เซลล์ของไวรัสได้ ผลการทดลองใช้แอนติบอดีตัวนี้ในสัตว์ทดลองที่รับเชื้อไวรัส พบว่าสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ดีมาก ทีมวิจัยทำการศึกษาเชิงลึกพบว่าแอนติบอดี แปดเจ็ด จี เจ็ด นี้ไปจับโปรตีนหนามสไปค์ตรงจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ใช้เข้าเซลล์ เรียกว่า อาร์ บี ดี ที่กรดอะมิโน หก ตำแหน่ง ที่เป็นตำแหน่งที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในไวรัสทุกสายพันธุ์ในตอนนี้ ซึ่งกลุ่มโอไมครอนที่พบเปลี่ยนแปลงจะเป็นส่วนสีแดง จะไม่ได้ตรงกับที่ แปดเจ็ด จี เจ็ด เข้าไปจับ ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าตำแหน่งกรดอะมิโนที่เป็นสีเขียวนี้จะเปลี่ยนได้ยาก เพราะถ้าเปลี่ยนจะทำให้หน้าที่ของโปรตีนหนามสไปค์ทำงานไม่ได้ หรือไม่ดี ไวรัสจึงจำเป็นต้องเก็บตำแหน่งนี้ไว้ โดยไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆ แปดเจ็ด จี เจ็ด ก็จะเป็นแอนติบอดีที่จะสามารถยับยั้งไวรัสได้ทุกสายพันธุ์ ถ้าไวรัสไม่กลายพันธุ์เพิ่มในกรดอะมิโน หก ตำแหน่งนี้ งานวิจัยที่แข่งกันตอนนี้น่าทึ่งมาก และเชื่อว่า แปดเจ็ด จี เจ็ด คงจะไม่ใช่แค่โคลนเดียวที่เราจะหาเจอ ต่อไปคงมีตามมาอีก ทางทีมงานขอขอบคุณบทความโดยอาจารย์เดชา นฤนาถและดอกเตอร์อนันต์ จงแก้ววัฒนา